สวัสดีครับ วิถีควาญชรา พาช้างมากินหญ้า มื้อนี้กินหญ้าตินกับแกะ อ๋อ เป็นหุบกินพี่น้อง อ๋อ ปล่อยลงเป็นหุบกินมัน ปกติลงปั๊บนี่เล่นดินเลย อ๋อ มื้อนี้กินอยู่ กินให้อยู่ ดีแล้ว ดีแล้ว กินให้อิ่มเด้อหล่าเด้อ พี่น้องว่าไอ้ช้างนี่ฉลาดบ่ ย่างเข้ามาต้นคูนต้นนี้แล้วเด้ พอดีมาเห็นแตนลาม เห็นบ่พี่น้อง แตนลามอยู่ใต้ง่าหน่อยๆ หลาย แต่ว่าเพิ่นคือสิฮู้ว่าช้างฮู้ เพิ่นฮู้ตัวว่ามีแตนมีตอ คันมีแตนมีตอนี่เพิ่นสิฮู้เลย เพิ่นสิบ่ไปใกล้ สังเกตเบิ่งช้างทุกโต ถ้ามีแตนมีตอนี่ช้างสิบ่เข้าไปใกล้เลย เพิ่นสิฮู้ มีสัญชาตญาณจั่งใดบุญ คันมีแตนก็ซ่าง ตอก็ซ่าง เพิ่นสิบ่ไปใกล้มันเลย มิมหมู่นี่ เพิ่นฮู้ เพิ่นฉลาดตัว หม่องไหนมีงูมีหยังนี่ เพิ่นสิฮู้เบิด ช้าง คันถืกกินงูเพิ่นสิหักไม้ไล่เด้ ถ้ามีไม้อยู่ใกล้ก็หักไม้ไล่ ถ้าบ่มีไม้ก็คือ ซาวได้หยังก็ซ่าง ซาวได้หญ้าได้หยัง ตีไล่เลยบัดนี้ <laughs> ตีไล่ไป ตีไล่ ตีไล่แตนไล่ตอไล่งูไล่สารพัด แต่ว่าแตนตอบ่ไล่ดอก แต่ว่าแตนตอนี่ เพิ่นสิเป็นจั่งใดบุกับช้าง เพิ่นสิบ่ค่อยตอดช้างเลย ตามเคยเห็นมา ขี่ช้างไป ไปดึงฮังต่อ ต่อแตกบึ้มมาใส่คนอยู่เทิงคอพุ้น เพิ่นบ่ตอดช้าง ช้างก็นิ่ง อยู่ซื่อๆ เพิ่นสิว่ามันโพ้นคือหยังบ่เพิ่นบ่ตอด <laughs> บ่ตอดช้าง ถ้าตอดช้างนี่โอ้ยช้างก็เพ่นคือกันล่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ตอดเคยเห็นมาแล้ว เพิ่นสิใส่คนเลยเด้คันต่อแตก แตกหั่งจังซี่ ต่อแตกหั่งจังซี่บึ้มใส่คนเลยแหล้วแตนก็สร้าง คุณเอาพูดถึงข้อพุ่นละก่อน มันเป็นจังไดบุแต่ว่าช้างนี่บ่ปรากฏว่าเห็นมันตอด นอกจากสิไปผูกใส่หั่งมัน จังสิตอด แต่ว่าเพิ่นบ่กล้าไปใกล้ดอก มันผูกใส่หั่ง ก็บ่กล้าใกล้หั่ง กินหญ้าตินกับแก่สั้นๆกินไปหล่าเอ้ย พออิ่มท้อง แดดร้อนๆจักหน่อยก็สิพาเข้าห่มไปอาบน้ำเข้าห่ม พามาเลี้ยงซุมื้อละพี่น้อง เป็นจังไดก็พามาเลี้ยงคือเก่าซุมื้อครับเป็นกิจวัตรเลย ตื่นขึ้นมาต้องพาช้างมากินหญ้า ต้องเอาให้กินน้ำ อาบน้ำให้เย็นๆแล้วก็พาออกมากินหญ้า พาออกมากินหญ้า ตามธรรมชาติก่อน คันที่มีแต่ซื้อเพิ่นไหลก็บ่หวาดบ่ไหวเนาะ บ่มีกำลังทรัพย์ ไปซื้อให้เพิ่นกินดอก เพิ่นกินหลายครับเพิ่นกินหลาย ถอยยายถอย ถอยยาย บ่กินพอคือดอกก็ไผ ถอยมา ถอย นี่แล้วเว้ากันบ่ฟังกันจังซี่แหล้ว คันสิเว้าแห้งก็ว่าเฮาให้ <laughs> คันบ่เว้าเสียงดังเพิ่นก็ บ่มาเด้ เอิ้นค่อยๆนี่เพิ่นบ่มาดอก มามามา มา มาพูด จักหยังกัดเพิ่น หักมาไล่แล้ว มายายมา มา หักไว้แล้วก็ทิ่ม มา มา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  เออ หูดกินไปเปียง กินอยู่พี่น้อง กำลังหูด เพิ่นกินหลายเนาะ กินซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่อิ่มง่ายๆดอก บ้าเว้าแล้วก็บ่เคยเห็นช้างอิ่มจักเทื่อ <laughs> หญ้าตีนกับแก้คันสิกินก็พอมีอยู่ คันบ่บะคันบ่ วางหันพาไปกินหญ้าใหญ่ๆทางผุนหญ้าสูงๆท่วมหัว บ่กินให้ เลยพาออกมา พาออกมามากินหญ้าสั้นๆลองเบิ่ง ปกติเพิ่นสิเปลี่ยนเด้ เคยมากินหญ้าใบใหญ่หญ้ายาวแล้วบัดนี้เพิ่นสิมากินหญ้าสั้น กินจักน้อยก็เบื่อนี่บ่โดน แล้วก็พาไปทางอื่นอีก ต้องพาไป สิให้อยู่กับที่บ่ได้ซะ เพิ่นมักเปลี่ยนอาหาร จังซี่แล้ว ได้กินหญ้าแล้วเพิ่นก็กินกอไผ่ เดี๋ยวก็กินคอย ลองหันผ่านมาต้นคอยกินมาแล้ว หญ้าใบ หญ้าในเปียหมู่ในเปียธรรมชาติหมู่ ใหญ่ๆสูงๆ ก็พากินมาแล้ว หมู่นี่ คอยก็กินมาแล้วบัดนี้มาลองกิน หญ้า ตีนกับแก่เบิ่ง หญ้าตีนกับแก่ แล้วก็เป็นหูบกินเนี่ย เดี๋ยวจักน้อยก็เบื่ออีก กินไผ่กินเครือกินหยังไปสละเพิ่นมักเปลี่ยนอาหารเนาะ ว่ากินหญ้าแล้ว ว่าอิ่มแล้วเต็มที่แล้วเอาหญ้าให้บ่กินเศร้ากิน แล้วบาดนี้ เอากล้วยมาเพิ่นกินได้บัด กินกล้วยไปไปกินมาก็เบื่อ เบื่อกล้วย กล้วยก็เบื่อคือกันได้ครับพี่น้องคันได้กินหลายๆนี่ มาลาเฮาสิไปไส เตี้ยๆขาสั้นๆหางเหียนๆ <laughs> ขากะเหียนหางกะเหียน อันหางนี่มี FC เพิ่นถามว่า เพิ่นเป็นจังไดหางเพิ่นมันเป็นจังซี่เองติ บ่แม่นครับบ่แม่น แต่ก่อนนั่นเพิ่นสิแกล้งหมู่หรอวะ เพิ่นสิมักแกล้งหมู่ตัว ยายนี่ ถ้าเพิ่นเป็นหนุ่มอยู่เพิ่นสิมักแกล้งหมู่แกล้งทั่วทีปทั่วแดนไปแล้วไล่ส้นไล่หยังไป ช่วงเพิ่นกำลังหนุ่มๆเป็นสาวอยู่ เพิ่นสิดื้อนำหมู่ ไล่ซนหมู่ ประวัติโชกโชนครับ ยายนี่ ประวัติโชกโชนอยู่ ไปหม่องใดมีเรื่องหั่น ไปอยู่ปางใดก็มีเรื่อง เพราะหยัง ซนหมู่ ซนหมู่เพิ่นก็ไล่ออก ไล่ย้ายไปหังหม่องหั้นหม่องนี้ ย้ายไปเรื่อยๆ ผลสุดท้ายได้มาอยู่นำผม สุดท้ายมาอยู่นำผม เจ้าของเพิ่น จริงๆแล้วเจ้าของเพิ่นนั่น